คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง MeeN SIAM Vape48 กันอีกแล้ว มาวันนี้ได้น้ำยาตัวพันธ์ุไทยจินตหรา Exclusive จับมือกับ Nice to meet you Nice to meet you มาจากไหน Nice to meet you เนี่ยจะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วสำหรับคนที่สูบน้ำยาผลไม้ จะเป็นแตงโมที่ยอดเยี่ยมรีดกลิ่นออกมาดีได้เป็นอันดับต้นๆ ทีนี้เนี่ยพันธุ์ไทยเนี่ย ต้องย้อนผมขอเท้าความไปนิดนึงนะครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อก่อนนี้ ตอนที่ผมยังไม่หันมาเล่นบุหรี่ฟ้า ตอนที่ยังไม่ทำอะไรเงี้ย คือด้วยความโง่ของตัวเองนะ ก็เอ้ย pod มันคืออะไร เอ้ยกล่องมันคืออะไร เอ้ยผมซื้อแบบ pod ราคาถูกมาใช้ก็อะไรก็เห็นก็ไม่เห็นแพงสรุปแล้ว มันก็ยังไม่ตอบโจทย์ ตัว mod pod เนี่ยก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่ามันควันไม่เยอะ กลิ่นเน้นกลิ่นกับรสชาติ ก็เคยได้ใช้เจ้าตัวพันธุ์ไทย น้ำยาตัวพันธุ์ไทยเนี่ย รสแรกที่ผมได้สูบและลองนะ เป็นมะม่วงพิกุลทอง ตัวนี้น่าจะรู้จักกันดี เป็นจุดขายของเจ้าตัวน้ำยาพันธุ์ไทยกันอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยหลังจากผมซื้อไป1ขวดใช่ไหมพันธุ์ไทยเนี่ยแหละ พิกุลทองมะม่วงพิกุลทอง ก็สูบจนหมดนะฮะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอร่อยอยากสั่งอีกพอสั่งมาอีกเนี่ย ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพันธุ์ไทยเพราะว่า เหมือนพอเริ่มขายดี ก็เหมือนแบบทางร้านมียอดสั่งซื้อเร็วก็รีบทำออกมาโดยที่ไม่ได้สเตฟให้ดี พอมาขวดที่2มะม่วงพิกุลทองผมตัดออกเลย ก็คือ ย้ายหนีไปสูบองุ่นบิงใจหรืออะไรเงี้ยสำหรับผู้เริ่มต้นส่วนใหญ่จะชอบผลไม้อะไรพวกนี้เพราะหนึ่งมันสูบง่ายไม่แทงคอครับ แล้วหลังจากนั้นก็เล่นไปก็ผันไปที่สายขนมซะส่วนใหญ่ ก็อย่างที่ผมรู้กันอยู่ใครที่ดูช่องผมก็จะรู้กันดีว่าไอตัวเจ้า Monster Factory เนี่ยเป็น เมนหลักในตัวที่ผมชอบนะ ก็คือ Strawberry Cheesecake อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยแหละ ขาดไม่ได้เลย <laughs> ตัวนี้แหละ ทีนี้นี่ก็เกิดแบบ คือมันเบื่อครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนที่สูบแล้วก็ไม่เย็น ไม่ว่าทั้งจะสมัยก่อนติดบุหรี่จริง หรือไม่ว่าจะเป็นทั้งสมัยนี้ที่มาเล่นบุหรี่ไฟฟ้า พอทีนี้ ผมก็ดูพันธุ์ไทยอยู่แหละ เพจนู้นเพจร้านนี้เอามาสูบซึ่งผมก็เลยถามไปร้านพี่คนหนึ่งว่าพี่พันธุ์ไทยเนี่ย มัน เดี๋ยวนี้มะม่วงพิกุลทองมันยังมีกลิ่นสารเคมีอยู่ไหมปรากฏว่าไม่มีครับ ก็เหมือนแบบว่าพอสั่งทางร้านเขาสั่งไปเงี้ยบางทีขายดีจากร้านต้องการเลยเพราะว่ายอดการสั่งซื้อเยอะก็จะรีบมาไอ้เจ้าบริษัทพันธุ์ไทยที่เขาผลิตน้ำยาเนี่ยมันก็แบบส่งมามั่วๆแต่เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาแล้วหลังจากที่ผมสอบถามหลายๆคนมามะม่วงไม่มีกลิ่นเคมีแบบตัว Monster Factory Blueberry Cheesecake ละอะไรประมาณเนี้ยคือถ้าหมดคือหมดครับก็คือรอระยะเวลาสตีฟ ในเมื่อเขาการันตีมาผมก็ไม่เชื่อ ซื้อมาลองเองเลยเอาตัวใหม่ได้แหละพันธุ์ไทยจินตลา ก็เริ่ม เอางี้มาเริ่มกันเลย ตัวขวดก็ผมคาดว่าไม่ได้ใช้ ตัวขวดของ Gorilla Bottom ไม่ใช่ดิต้อง Gorilla Chubby กูไปอ่าน Bottom ขอโทษทีครับ ซึ่งจะเป็นขวดที่มันค่อนข้างนุ่มนิ่มกว่าเห็นไหมมันจะมีรูปตัว Godzilla แต่อันนี้จะแข็งเลยน่าจะเป็นขวดธรรมดาแต่ก็ด้วยในราคาเขาผมเข้าใจครับ ก็จะมีการสแกนเช็ค QR code พัฒนานะพันไทยผมว่า เดี๋ยวนี้เห็นมีผลิตซ้อนลงซ้อนนี้มี serial number ตรวจเช็คเมื่อก่อนไม่มีนะ พันไทยพิกุลทองก็ พันไทยเขาสายน้ำยาไทยอยู่แล้วครับแล้วก็จะเป็น แน่นอนอยู่แล้วครับส่วนใหญ่พันไทยเนี่ยถ้าเป็นตัวไซส์ freebase นะจะมากับ nic 6แล้วก็100 ml PG VG 50ถนอมคอยด้วยแล้วก็ แต่คือส่วนใหญ่ผมเล่นสายขนมพวกตัว Strawberry Cheesecake เนี่ยมันจะเป็น VG VG PG เท่าไหร่วะ VG 60 40แต่ถ้าจะเป็นตัวเจ้าพวก ยูนิคอร์นหรืออะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นตัวน้ำยาสายขนมอเมริกาก็จะเป็น VG 7525 ประมาณนี้ครับ ก็โอเค เดี๋ยวมาขอชิมกันก่อนเลย ผมบอกตรงเลยนะคนอย่างผมดูด120วัตต์130วัตต์ขึ้นแต่ตัวเนี้ยเข้าใจอยู่ว่าพอเราห่างจากเย็นๆมานานแล้วอะเราพอมาสูบอะผมปรับ80วัตต์แล้ว สำลักครับ สำลักเลย สีของน้ำยา ก็โอเคไม่หนืดครับ ทีนี้ผมขออนุญาตชิมนะครับ ขออนุญาตชิมหน่อย หลังจากชิมแล้วใช่ไหม คือก่อนอื่นเลยความเย็นนี่ทะลุลิ้นไปเลย จริงๆตัวนี้เขาออกมาสองแบบนะจะเป็นพันธ์ุไทยจินตหราธรรมดากับพันธ์ุไทยจินตหราไอคูคือเอาง่ายตัวนี้แม่งไม่มีเย็นน้อย คือมีเย็นกับเย็นชิบหายโอเค <laughs> เดี๋ยวอาจจะขึ้นรูปให้ดูในนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาขอลองสูบ จริงๆอ่ะลองไปแล้วแหละ แต่ว่าอยากให้พี่ๆน้องๆเห็นไง ผมจะสูบด้วยเจ้ากาวนี่แหละ80 วัตต์ ขออนุญาตหยดน้ำยานะครับ เขย่าก่อนนะ เพื่อความชัดเจน เดี๋ยวนะหยดเห็นไหมนะ ตัวน้ำยาจะค่อนข้างใสครับ เบิร์นก่อนนิดครับ แล้วผมจะอธิบายรสชาติให้ฟังนะตอนสูบเพราะว่าผมเห็นหลาย ผมเวลาที่เราสูบกับชิมรสชาติมันค่อนข้างแตกต่าง ก็เลยอยากอธิบายให้ฟังก่อน มา ขออีกทีนะ ควันท่วมห้องบอกเลย จากที่ผมได้ชิมแล้วนะถ้าเทียบกับตัวมะม่วงพิกุลทองเนี่ย ตัวเนี้ยจะหวานน้อยกว่า ซึ่งตัวผมเองตั้งแต่ผมสูบสายขนมมาที่อยากเล่นเรื่อยๆคือรู้สึกว่า โตเกียวบานาน่ามันหวานไปครับสายขนมมันเหมาะกับผู้เริ่มผมตัดออก ความหวานประมาณ ตัว Nice to meet you อะครับแต่ตัวเนี้ย เหมือนเรากินแตงโมจริงๆเลยแต่ว่าไอ้มันจะออกความแบบยังไงอะ ไล่ detail ไปตั้งแต่ เป็นแตงโมกลิ่นสูบเข้ามา แล้วก็ตอนพ่นออกไปเนี่ยปลายๆอ่ะจะเหมือนมีเปลือกแตงโมนิดๆจะไม่หวานมากครับชอบ ส่วนตัวแล้วชอบนะแล้วก็ไม่มีอาการมึนแทงคอเลย แต่ไอ้ที่สำลักไอที่ผมบอกต้นคลิปอ่ะคือหมายความว่า เรามาเจอเย็นๆแล้วเราลืม <laughs> ปรับสัก50 วัตต์หรือ40 วัตต์ให้มันได้ก่อนเพราะปกติผมเล่น100 วัตต์ขึ้น100 วัตต์ขึ้นอยู่แล้ว120ด้วยซ้ำไป ผมก็เลยอัดเข้าไปทันทีก็เลย <coughs> ประมาณเนี้ย ก็สำหรับตัวผมนะโอเคครับ เป็นน้ำยาที่สูบได้ง่าย แล้วก็เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นไหมก็เหมาะครับ เพราะว่าผู้ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่เกิน 80 วัตต์อยู่แล้วคนที่เขาเล่นเริ่มแรกๆนะ แต่สำหรับผมตัวนี้ผ่าน สูบได้เรื่อยๆครับ แต่เย็นนะ เย็นกับเย็นชิบหายแตกต่างกันนะ <laughs> ก็โอเคครับ ได้กลับมาสายผลไม้ที่เพื่อนๆพี่น้องหลายคนเชียร์สูบหรือว่าทำสายขนมไม่ได้ มันสูบไม่ได้พี่มันแทงคอเลย ก็ตัวนี้ผมถือว่าโอเคสำหรับคนสูบสายขนมแบบผม ไม่มึนไม่แทงคอครับใจเย็นครับ ก็อาจจะใช้สลับไปแล้วแหละ เพราะพันธุ์ไทยเนี่ยช่วงนี้กลับมาดีแล้ว ก็อาจจะมีรีวิวม่วงพิกุลทองโชกุน แต่ที่อยากลองของพันธุ์ไทยคือวานิลาครับตัวสายขนม แล้วผมจะมาให้ดูกัน สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ มาเป็นคลิปไม่ได้ยาวเนาะ อธิบายให้คงเข้าใจครับวันนี้MeeN SIAM Vape48 ขอไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แฟบ